ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของหลักเภสัชกรรมนะตอนที่สี่นะก็จะกล่าวถึงเรื่องสัตว์วัตถุนะครับ สัตว์วัตถุ นี้สัตว์วัตถุเนี่ยที่เรามาใช้ทำเป็นยาเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือสัตว์บกนะก็หมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกแล้วก็หากินมีชีวิตได้อยู่บนบกด้วยนะช้างม้าวัวควายนะครับ หมูหมาอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์บกเรามาใช้ทำเป็นยานะหลากหลายนะฮะใช้งาช้างขี้ช้างอ่าเราก็ใช้มาทำเป็นยาได้ ส่วนสัตว์น้ำก็อาศัยสัตว์ที่อาศัยหากินมีชีวิตอยู่ได้อยู่ในน้ำนะพวกปลาปูกุ้งหอยปูปลาต่างๆนะอันนี้เป็นสัตว์น้ำอย่างเช่นเราใช้เปลือกหอยทำยานะครับน้ำกามปลาวาฬนี่ก็มาจากสัตว์น้ำนะครับ ส่วนสัตว์อากาศก็คือสัตว์ที่มีปีกแล้วก็บินได้เช่นน้ำผึ้งเนี่ยนะผึ้งนกต่างๆนะเราก็อาศัยมาเป็นยาก็จะแบ่งเป็นสามอย่างนะครับนะอย่างอย่างในนี้เราเห็นภาพในนี้ก็คืออย่างปลาหมอเงี้ยก็ใช้ดีปลาหมอนะฮะใช้ดีปลาหมอก็มาทำนะเราก็ใช้รักษาเกี่ยวกับทำให้แก้ผมพิการผมร่วงอย่างนกกระจอกนี่แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะตัวนี้เป็นชะมดเช็ดนะฮะชะมดเช็ดก็ใช้ไขที่เขาเขาไปขูดไว้อยู่ตามต้นไม้นะฮะมาเป็นมาเป็นยาซึ่งเป็นยาที่แพง